โบราณนะครับ จากนั้นนะครับปีนี้ทุกท่านนะครับเมื่อซื้อบัตรอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะขอน้ำซอสนะครับน้ำซอสของแต่ละค้านะครับเพราะมีหลายท่านนะครับชอบความชุ่มฉ่ำของเส้นบะหมี่นะครับ จากนั้นเส้นบะหมี่นะครับเรียนให้ทราบเลยนะครับว่าเส้นบะหมี่ไม่ได้กำเนิดขึ้นในเมืองไทยนะครับ
แซ่บโป๊กัน
ถูกนำเข้ามาโดยชาวจีนนะครับ ชาวจีน เมืองปากพนังนะครับเป็นเมืองคมนาคมนะครับในการขนส่งทางน้ำนะครับฉะนั้นชาวจีนที่หลั่งไหลกันเข้ามาในเมืองปากพนังนะครับ ก็มาตั้งรกรากฐานกันนะครับกันมาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นจีนไหหลำนะครับจีนแต้จิ๋วนะครับจีนฮกเกี้ยน นะครับจีนกลาง
เอาอะไรเพิ่มนะ
นะครับ จากนั้นชาวจีนก็จะเข้ามาอยู่ในเมืองปากพนัง
อันนี้ต้องเพิ่ม ก็ ถ้าเพิ่มปูก็คือเพิ่มจาก 80 บาทไง
แต่นะครับที่มีที่สุดใน
มีอย่างเดียว 80บาท
เมืองปากพนังนะครับ ก็คงจะเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับของปี 2408 นะครับเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม
อันนี้เอาอันนี้ชุด 80 ถ้าว่าเพิ่มปูก็บวกเพิ่ม
พระองค์ท่านนะครับรัชกาลที่ 5 นะครับทรงเสด็จมาที่ปากพนังนะครับ
เพิ่มเป็นกี่บาทแล้วคะ
จากนั้นนั่งเรือพระที่นั่งนะครับ
เอาไหม
มหาจักรีนะครับขึ้นท่าเทียบเรือ
140
ในแม่น้ำปากพนังนะครับ
เอาแบบนี้ก็ได้
เพื่อที่จะมาเปิดโรงสีไฟนะครับ ครั้งนั้นนะครับโรงสีไฟ มีกำเนิดขึ้นนะครับ อยู่ในเมืองปากพนัง หลายท่านก็ยังคงไม่รู้จักนะครับคำว่าโรงสีไฟก็คือโรงสีข้าวนั่นเองนะครับ พระองค์ท่านเดินทางมานะครับ เพื่อที่จะประสงค์พระฤกษ์นะครับ ในการเปิดโรงสีข้าว ของ เมืองปากพนังนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ ขอไม่บอกเพิ่ม
มีรางวัลด้วยนะ มีค่ะนี่โอนแล้วนะคะ
จากนั้นนะครับโรงสีข้าวนะครับ ที่กำเนิดเกิดขึ้นนะครับ ในเมืองปากพนัง มีกันนะครับทั้งหมด 18 โรงนะครับ แล้วพระองค์ท่านรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นของรัฐบาลไทยนะฮะรัฐบาลไทย พระองค์ท่านก็มาเปิดโรงสีข้าวนะครับ ที่แม่น้ำปากพนังของเรานี่เองนะครับ เป็นโรงที่ 19เป็นของรัฐบาลไทยนะซึ่งเป็นโรงเดียวนะครับในขณะนั้น 200 กว่าปีนะครับ จากนั้นเรือสำเภานะครับเวลาเขาเดินทางมาในเมืองปากพนังนะครับ เขาจะมากันหลายๆลำนะครับ เป็นเรือสำเภากลางใบสองใบใหญ่สองใบเล็กนะครับ สามารถบรรจุนะครับผู้ชมได้20 ถึง40ท่านนะครับอยู่บนเรือ จากนั้นนะครับเรือก็จะมีการจอดนะฮะแล้วก็มีจอดแถวแหลม นะครับในเขตเทศบาลเมืองปากพนังนะครับซึ่งเป็นท่าของการขนส่งนั่นเอง ช่วงที่เรือสำเภานะครับเดินทางมาที่ปากพนังนะครับ ก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า เขามาได้เฉพาะในเดือนพฤศจิกายนมีนาและก็ต้นเดือนเมษายนนะครับที่เป็นหน้าลง หน้าลงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเรือสำเภา